ตีให้ดู
โว้ย
ไหมไหม เอาท้ายเลยท้ายไปเรื่อยๆ ท้ายมา เนี่ยสิตีโชว์หน่อย เห็นบ่เห็นยังบ่
เห็นครับ โอ้ยอีแบะโอ
มามาตีหามาท้ายมา
้
ท้ายมาเรื่อยๆ อย่างท้ายมา แม่ท้ายเป็นเรื่องบ่
ครับ
เห็นลูกไงบ่
เห็นครับ เห็นหุ่นยางพร้อมเลย
เออท้ายมาท้ายมา หาลูกมัน
เป็น
เอาทางนี้ละ
แม่คนน่ะ
เห็นได้หาให้ได้แปดนาทีแล้ว
ครับ
ไปได้กันตีกลับไป
เงี้ยอะไรอ่ะ เงี้ยดูวิดีโอทั้งสี่
หนึ่งนาทีท้ายมันสั้นหลาย มาสิมันเหรอ
มันจะเป็นหลายหลายเทศเงี้ยภาพวันนี้ลงดิ
มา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 
ครับ
เดี๋ยวหาอยู่แล้วมาทางพี่ เห็นแล้ว เดี๋ยวท้ายผลมาพี่เลยนี่
ครับ เห็นจักลูกแล้วครับ
เห็นมัดลูกแล้ว
อ๋อเขาหายมันจะรวน
แมน
เขาตา
ถ่ายมาถ่ายมาเลี้ยงมายังมันจีสั้น ถ่ายมาเห็นนี่เห็นตีเห็นลูกไงต่อบีใช่ไหมมือเห็นป่ะล่ะ
ครับ
เลี้ยง
คนอีกแล้ว
อ๋อดี
ว้าว
ออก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 
ยิ่งปังเลย
ไม่ได้ติดตากันลูกมาถ่ายมา
ครับ
บ่กล้าตีแล้วตาได้ไหมสิแตก มามามา
นี่ค่ะนังจะไปโรงเรียน
ทอดกันนาทีแล้ว วันนี้เห็นแม่กันนี่บ้างแม่ก็ไปลงคลิปอยู่
ครับ
ถ่ายมาถ่ายมา กันนาทีแล้ว
เต้ประมาณ
พอจะที่มันมีนาทีบอกก็ตลกไม่ได้
ครับ
เห็นบ่
มันมีจักอันนี้
กันนาทีดัง
ถ้ามันเกินคือว่าเป็นหยัง
บ่ให้แปดนาที
ครับ ไม่ได้ขึ้นเลขมัน ทิพหายแล้ววันนี้
ได้หาแล้วเดี๋ยวจะนาทีแล้วลูก
เลยสักสิบหายครับแล้วก็สิบเจ็ดสิบ
หาเลยเนี่ย
นี่มันหัวสิมันประมาณนี่
ใส่ได้มึงมึงไงมึงก่อน อืม
กินแล้ว
เขาก็ได้เจ็ดนาทีเอาเขาได้สองนาที
ครับได้ไหน
เอาท้ายไป
ครับ
เดี๋ยวมันจะบังกล้องหลาย
เรามาดูนะครับว่าตามจะทำได้ไหม อันดับแรกนะครับเราจะมาดูเลย
ตากัน
นี่นะครับ ออกลบหน่อยครับลบหน่อย
ดึกมาอยู่ใส่โอ้พี่อ่ะโอ้มันดึกมาพี่
ลบหน่อยครับควรจะตีกอล์ฟ
เออเอา เอามึงเด้อยิงของกูกัน
นี่เรามาดูคันเรามาดูตาอ้ามนะครับจะเตะเข้าโกลได้ไหมครับ
เออ เออภาคไปเดียวภาคไปน้ำ
โยน เตะกอล์ฟโยนเข้าเลยครับ
ภาคไปน้ำ
ครับนี่เรามาดูครับ ตีมันแบบสูงขึ้นลอยเลยครับ
ภาค อืม
เรามาดูกันเลยครับ
โอ้นั่นชิคเราบัน
โอ้ ไม่ลอยครับแต่ว่าฟูนิดนึง ปวดฟูเหมือนผมครับ
เอาบีลูกเอาบีมันติดติด
ครับ
ผู้เหมือนผมเลยครับเจ้
ใช่ครับ
เมือง เงี้ยปั๊บ
ว้าวสวยยิงเข้าออกต่างประเทศเลย มันพูดออกต่างประเทศ ใครเห็นคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ไปได้เลยลูก มาลูกโยนมา
โอ้โหมีแต่
เนี่ยใจเยี่ยว
โอ้โห
ได้เจ้าหน้าที่แล้ว
ได้อันนี้ครับ
โอ้ได้ได้ไงมึงเอาครับ โอ้ได้สี่นาที
ครับ
เอาได้ยังหาหกนาที
ครับ
ใช้ดีๆ
อย่าอยู่ไกลๆด้วยวันนี้
เออใช้อยู่ใจได้อย่าไปสั่นไหลไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลูก เรียกลูกไปใช่
ฮะ
อีลูกก็ดึงมานี่มันเอาท้ายท้ายเบาไปบากไป
เรามาดูเขาจะ เรามาดูเขาจะทำได้ไหมครับ เรามาดูกันเลยครับ
เออมาลูกมา
เรามาดู
ดีไปบางลาดีไปนะพี่มันได้ก่อตา
ว่าเราก็ยังไม่คนนั่งเนี่ย
เนื้อตาสิรุด
อืม เอาเลย
ไก่น้อยใช่ไก่
โอเค
เดี๋ยวเข้าประตู
เรามาดูกันค่ะว่าเราจะมาดูครับการเข้าประตูครับ
โอ้มาเข้าใจมึง
โอ้มันยิงออกเหมือนฟูเลย ลูกที่สอง
ลูกที่สองภาคไปภาคไป
ลูกที่สองยิงให้มันเข้าประตูครับ โอ้โห
โอ้มาเข้าแล้วมา
มันไม่เข้าอะแต่ว่ามันฟู่รอบเหมือนรอบก่อนเลย รอบก่อนฟู่เลยครับ เนี่ยมันพูดฟู่เลยครับ
มามา
ตามมันไปน้ำ
มาลงมา มาตีขึ้นไปก็บัง
คนเมืองเนี่ยจากวิวแล้วเนี่ย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ล่ะใช่มั้ง
สิบสอง
อืม ว่าดู